โอ้ สวยมากเลยอะ
สวยใช่ไหมที่รัก มาเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้ไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะมาเดี๋ยวยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ตรงไหน
จะได้สวยๆนี่นี่นี่ค่อยๆไปนะ ค่อยๆโอเคหันหน้ามาตรงนี้ โอเค ไหนไหนเดี๋ยวเขาถ่ายให้นะ หนึ่งสองสามโอ้ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเขาจัดท่าให้ใหม่นะ
โอเคค่ะ
อ่าเดี๋ยวหันมาทางนี้นิดนึงหันมานิดนึงโอเค
ได้ยังได้ยัง
ขอโทษนะดาว
ตรงนี้นะ
ในที่สุด สมบัติทุกอย่างของมัน ก็ตกเป็นของผม
และคุณ ก็จะตกเป็นของฉันคนเดียว
เฮ้ย คนนี่หว่า ผู้หญิงด้วยนี่หว่า น้อง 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 เฮ้ย เอาไงดีวะ โอ้ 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 น้อง น้อง น้อง
นี่ นี่นี่นี่คุณเป็นใครอ่ะนี่คุณจะทำอะไรฉันอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นใจเย็น ข้าไม่ได้ทำอะไรเอง ข้าเป็นคนช่วยเองเป็นต่างหาก เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะนี่ ดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวของเองก็ น่าจะมาจากในเมืองวะเนี่ย แล้ว นึกไงไปนอนอยู่กลางป่างั้นนะ
โอ๊ย นั่นนั่นน่ะสิ ฉัน ฉันเป็นใครอ่ะ ฉันชื่ออะไรอ่ะ คุณ ทำโอ๊ยโอ๊ยปวดหัว
เออ
ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคุณฉันคิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้จบแล้วจบแล้ว ชื่ออะไรก็ไม่รู้จักบ้านอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วแบบนี้ใครไปส่งเองได้ที่ไหนเนี่ย แล้ว นี่มีบัตรประชาชนมีเอกสารแล้วป่ะเนี่ย
คุณ ฉันฉันขออยู่กับคุณได้ไหม
เอ้ยจะบ้าแล้ว ข้าเป็นคนป่าคนดอยข้าเป็นคนโสดเอ็งจะมาขออยู่ข้าสองต่อสองยังไง มันไม่ไม่ดีมั้ง
เอ้า บ้านฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ฉัน แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะฉันไม่รู้จักใครเลยอ่ะแล้ว คุณไม่ให้ฉันอยู่ด้วยแล้วคุณจะให้ฉันอยู่ไหนอ่ะ คุณไม่สงสารฉันหรอ
เออ ข้าเองอยู่กับข้าก็ได้ เองอยู่ได้ไหมข้าอยู่อย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคุณ เออ คุณ ฉันหิวอ่ะ มีอะไรให้ฉันกินบ้างไหมอ่ะ
อะไรวะ ตื่นมาก็หิวเลยโอ้ยลำบากกูอีกไม่น่าไปช่วยมันเลย โอ้ งั้นเองก็นอนรอนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ข้าไปหาอะไรมาให้กิน โอ้อะไรวะเนี่ย หาปลาก็ไม่ได้ ไปเอาใครมาอยู่ด้วยก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ย ลำบากลำบนอีก อะไรวะเนี่ย อือ อ่ะ ลำบากลำบนจริงๆ อ่ะ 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 มีแค่นี้ กินได้ไหม
ข้าว
อืม
น้ำพริก
อืม
ผัก
อืม
ไม่มีหมูมีไก่เหรอคุณ
ปะโถแม่คุณนี่มันในป่าในเขาจะเอาหมูเอาไก่ไหนมา มีปลาให้กินนี่ก็ดีที่สุดแล้ว มีให้กินแค่นี้ก็บุญแค่ไหนแล้ว กินได้ไหมจะกินไหมไม่กินเก็บ
เออกิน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  กิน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 ก็ได้
เบาๆเบาๆปลามีก้าง โอ้โห ล่อสมดเกลี้ยงเลย แหม ทีแรกบอก ไม่อยากกินกินไม่เป็น
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่ามันจะอร่อยขนาดนี้อ่ะ ขอบคุณนะคุณ
กล้วยยังมีนะ
กินกล้วยได้
นั่งรอนี่ก่อนนะเดี๋ยว ไปหาน้ำมาให้ กินเก่งจริงเลี้ยงไหวบ่เนี่ย เอ้ย อ้ อ่ะกินน้ำก่อน ในป่าในเขาอ่ะกินน้ำอย่างนี้แหละกินได้ไหมเนี่ย อ่ะปาก อ่ะ อ่ะเออ พอไหม เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างมือให้รอแป๊บนึง
คุณตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยคุณตรงนี้นี่นี่โอ้โหคุณตรงนี้ตัวใหญ่มากเลยโอ้ยแค่นี้ก็แทงไม่ได้อยู่ใกล้แค่นี้เองอ่ะโอ้ยไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ลงมาแทงเองไหม ที่ข้าแทงปลาไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าข้าไม่มีฝีมือ แต่เป็นเพราะเองต่างหากแหกปากโวยวายปลาตกใจหนีหมดแล้ว
เฮ้ยไม่มีฝีมือก็ว่ามาเถอะ
เองว่าข้าเหรอ ว่าข้าว่าข้า ว่าข้าเหรอว่าข้าเหรอ มานี่เลยนะมานี่เลยมานี่มานี่มานี่เลยนะมานี่เลยนะ โอ้ยปลาก็ไม่ได้แถมมาเปียกน้ำอีก เย็นนี้กินอะไรเนี่ย โอ้ยแล้วเองจะมาขี่หลังข้าทำไมเนี่ยทำไมไม่เดินไป
ก็ฉันปวดขา ฉันขอขี่หลังหน่อยนะ นะสุดหล่อนะ นะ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  นะ
เออก็ได้ ข้าไม่ได้บ้ายองนะข้าเห็นว่าเองเป็นผู้หญิงหรอกถึงยอมเนี่ย เป็นภาระจริงๆเลย พาไปแทงปลาโวยวายจนปลาหนีหมดเลย ขอโทษนะดาว
ตรงนี้นะ
เป็นไร เป็นไร ใจเย็น เป็นอะไรไหนไหนลองเล่ามาสิ
ฉัน ฉันฉันฉันฝันนะคุณ ฉัน ฉันฝันว่ามีคนผลักฉันตกหน้าผา มันสูงมากเลยอ่ะ มัน มันน่ากลัวมากเลยอะคุณ ในฝันมันเหมือนจริงมากเลยอ่ะ
หรือว่าที่เองฝันมันจะเป็นความจริง เพราะตอนที่ข้าเจอเองเนี่ย ข้าก็เจอเองติดอยู่ตรงซอกหินใต้หน้าผา แล้ว เองจำอะไรได้อีกไหม
ฉันจำได้ว่า มีผู้ชาย ตัวผอมๆสูงๆเขา เขาเรียกชื่อฉันว่าดาว เขาเรียกชื่อฉันว่าดาว
สงสัยเป็นผัวเองมั้ง เดี๋ยวผัวเองก็คงมาตามกลับแหละถ้าผัวเองมาเองก็กลับบ้านไปเลย
เอ้า อะไรของคุณเนี่ยคุณถามฉันฉันก็ตอบคุณไง ฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครอ่ะ อยู่ๆคุณก็มาไล่ฉันแบบเนี้ย ถ้าคุณไม่อยากให้ฉันอยู่อ่ะฉันไม่อยู่ก็ได้
จะไปไหน
หยุด คุณไล่ฉันอ่ะ
เออข้า ขอโทษ คือ ข้าก็แค่พูดประชดเองไปงั้นแหละ จริงๆแล้วข้าก็ไม่อยากให้เองไปไหนหรอกข้าก็อยากให้เองอยู่กับข้าที่นี่แหละ ตั้งแต่เองมาอยู่กับข้าที่นี่นะ ข้ารู้สึกว่าชีวิตข้ามันมีความหมายขึ้นเยอะเลย แล้ว ข้าก็มีความสุขมากๆด้วย ถ้าเองจำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะเองก็อยู่กับข้าที่นี่นะ อยู่กับข้าที่นี่ตลอดไปก็ได้
พูดจริงนะ
จริงดิ แต่ถ้าวันหนึ่งเองเกิดจำอะไรได้ขึ้นมาจริงๆแล้ว เองจะไปข้าเขาไม่ว่าหรอก
บางที การที่ฉันจำอะไรไม่ได้แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ ฉันไม่ต้องรู้ว่าฉันเป็นใครมาจากไหน ฉันอยู่กับคุณแบบเนี้ย มันก็ดีนะ อยู่กับธรรมชาติ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แล้วต่อให้ฉันจำได้ว่าฉันเป็นใครขึ้นมาเนี่ย ฉันก็คงไม่กลับไปหรอก ฉันอยู่ที่นี่กับคุณตลอดไปเลย ฉันชอบอยู่แบบนี้อ่ะ
จริงนะ
อืม
<laughs> ขอบใจเองนะที่เองไม่คิดจะทิ้งข้า อืม ข้าเชื่อนะ ว่าไอ้คนที่มันทำอะไรไว้กับเองเนี่ย ถึงเวลาเดี๋ยวคนเหล่านั้นมันก็ได้รับผลกรรมที่มันทำไว้เองแหละ ถึงโลกนี้มันจะไม่มีความยุติธรรมนะ แต่ข้าเชื่อว่ากฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ อยู่กับข้าที่นี่นะ ข้ารักเองนะ
คอมอย่ามาเดินดีกันแบบนี้นะคอมจะอยู่นี่นะ คุยกันให้รู้เรื่องก่อนมาตกลงกันก่อนว่าจะเอายังไง
ฉันลงทุนเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมากแค่ไหน กว่าจะทำให้อีดาวมันหายไปจากโลกนี้ได้ อยู่ๆแกมาขอส่วนแบ่งได้ไง กูไม่ให้
ไม่ให้ใช่ไหม งั้นฉันจะแถแก ฉันจะบอกทุกคนว่าแกก็เป็นคนวางแผนดาวที่ดาวมัน ก็เพราะแก
นะ
โอ๊ย ไอ้คอม
ขอบคุณโลก ที่เหวี่ยงให้เรามาคู่กัน
โลกคงจะเหวี่ยงใครสักคนมาให้เรา อย่าเศร้าใจหรือเสียดาย ถ้าบางครั้ง โลกมันเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตเรา และหากโลกเหวี่ยงคนที่พอดีมาให้แล้ว จงกอดเขาไว้ให้แน่นๆ และรักษาเขาไว้ให้นานๆ